สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาว ธาตุลมนะคะ มีผลตั้งแต่ วันที่ 1 ถึง 30 กันยายนนะคะ เป็นของเดือนกันยายนนะคะ มีตุลกุมเมถุนนะคะ นิดแบ่งออกเป็นตะวันตกนะคะ ถ้าใครคิดว่าศาสตร์ไทยดูตรงก็ดูได้ค่ะ มันเป็นการดูโดยรวม นิดอาจจะมีพูดผิดอะไรบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ พูดอะไรไม่ถูกจิตจลักษณะนะคะ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไปนะคะ เพราะมันเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เป็นการเจาะจงบุคคลนะคะ ฟังก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทาง เพื่อเสริมในเรื่องของความรักให้คุณดีขึ้นนะคะ ไม่ให้ตกต่ำนะ ถ้าจากไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่คลุมเครือ แบ่งเป็น2ช่วง คนที่คลุมเครือและคนโสด แล้วก็มีการงานการเงินปิดท้ายให้นะคะ ในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุลมนะคะ เหมือนมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะ ช่วงนี้ชาวธาตุลมนะคะ แต่ไพ่บอกว่าไพ่เดทความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะแบบเหมือน สิ้นสุดลงก็จริง แต่ไพ่บอกว่ามันก็ไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้นะ มันยังมีการพูดคุยกันสื่อสารกันอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่ใครจะมาง้อในความสัมพันธ์นี้ แต่ไพ่ก็บอกว่าเหมือนเขามาหาย เหมือนไม่ค่อยชัดเจนอะดูจากไพ่ก็คือเหมือนมีไพ่เดทมี5เหรียญแล้วก็มีไพ่เดอะมูนค่ะไม่คือชาวธาตุลมไม่รู้เลยว่าคุณตั้งใจที่จะมาง้อหรือตั้งใจที่จะมาหยอดแล้วหายไปหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าคุณดูเหมือนมาก็เหมือนไม่ค่อยชัดเจน ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นรักสามเศร้า นะคะ มันเป็นรักที่แบบว่า ทั้งรักทั้งหลงนะคะ แล้วด้วยความที่บอกว่าธาตุลมควรที่จะรักตัวเองค่ะ เพราะมีไพ่สเตนนะคะ มันเหมือนประมาณที่ว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันต่างคนต่างอยากที่จะเอาชนะซึ่งกันและกัน คุณอาจจะโกรธเขามากค่ะ เพราะว่าเขามาแบบไม่ค่อยชัดเจนกับคุณสักเท่าไหร่ไพ่ต่างคนต่างแข่งกันใส่กันเหมือนอยากจะเอาชนะว่าใครจะชนะประมาณนี้ แต่เหมือนประมาณที่เขาเข้ามาเหมือนหยอดแล้วก็ จากไปอ่ะเหมือนประมาณที่ไม่มาชัดเจนสักทีอะไรประมาณนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ ราศีเมถุน ราศีพิจิกค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูซิเขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมคะ ขอไพ่ให้กับชาวธาตุลมค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมเอ่ย Wheel of Fortune ใจจริงอ่ะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณแหละ อยากกลับมา เริ่มให้มันทำให้มันดีขึ้น แต่มันจุดบกพร่องอ่ะเขามองจุดบกพร่องของคุณค่ะมันแล้วแต่บุคคลนะคะบางคนก็บกพร่องอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งแต่นี้จะพูดเป็นโดยรวมนะคะว่ามีจุดบกพร่องนะคะ มันมีจุดบกพร่องในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของการเงินค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วด้วยความที่ว่าเขาก็ยังรักเราอยู่แหละ ยังอยากที่จะเป็นเจ้าของเราอยู่นะคะ แล้วด้วยความที่เขาก็คิดว่า นะชาวธาตุลมอาจจะจู้จี้จุกจิกจนมากเกินไปหรือเปล่าแต่ไพ่ก็บอกเขาก็ยังรักคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะเป็นคนที่แบบว่า ดีสำหรับเขาคือ ถ้าบวกกับคนที่เข้ามาหลายๆคนเขาก็ยังคิดว่าคุณเป็น number one นะไพ่บอกว่าสี่กทาเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอยากจะมาสร้างฐานความมั่นคงให้อีกไพ่เก้าถ้วยค่ะมันอาจจะเป็นรักที่แบบ เพศเดียวกันนะคะก็คือเหมือนประมาณที่ว่าไพ่โดยแฮงแมนคุณก็กลัวเหมือนกันกับการที่จะเสียของรักไป คุณก็กลัวที่จะเสียคนดีๆอย่าง ชาวธาตุลมไปมันมีไพ่การตัดจบกันนะหนึ่งดาบ ไพ่สามกระทาเขาก็รอให้ชาวธาตุลมมาใจเย็นนะคะเขาก็คิดว่าคุณชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใจเย็นอยู่เหมือนกันเป็นคน friendly เป็นคนที่น่าจะคุยได้แต่ ตอนนี้การที่เขาคุยกับคุณเขารู้สึกว่าคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ มันเหมือนประมาณที่คุยกันยังไม่ค่อย balance สักเท่าไหร่แต่จากไพ่เขายังรักยังมีความมั่นคงให้กับคุณสามคทาค่ะเขายังอยากที่จะไปกับคุณยังอยากที่จะวางอนาคตเพื่อคุณ Wheel of Fortune แล้วก็หนึ่งดาบ เขาพร้อมที่จะตัดจบในสิ่งที่มันไม่ดีเริ่มต้นใหม่พยายามทำดีกับคุณ เหมือนประมาณที่ว่าพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นจากที่ว่าแต่ก่อนที่เขาทำตัวแย่ๆเขาจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นค่ะ จากไพ่นะคือเขายังอยากที่จะแต่งงานกับคุณยังอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะชาวธาตุลม เขาอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกคุณก็ได้ไพ่อาจจะสลับกันนะคะ ชาวธาตุลม อาจจะเป็นชาวราศีเมษชาวราศีเมษค่ะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าของชาวธาตุลมความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในรูปแบบไหนคะ ขอไพ่ค่ะ เป็นในรูปแบบไหนเอ่ย Temperance เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะหรือเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ ถ้าจากไพ่นะคะมันเหมือนประมาณที่ว่าแนวโน้มอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่แหละ 3เหรียญ เขาจะเป็นคนที่ติดต่อคุณมาเองอะถ้าจากไพ่นะคะ Wheel of Fortune เขายังอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆแหละ Temperance อยากจะเริ่มอะไรสิ่งใหม่ๆการที่เขาเลิกลาเหมือนประมาณที่ว่าเขาแบบได้อยู่กับตัวเองแล้วอะเขาก็ได้รู้สึกแล้วค่ะนะเขาอาจจะมี แบบเหมือนช่วงขณะหนึ่งที่อาจจะไม่ได้พูดคุยเพราะความอีโก้ซึ่งกันและกันแต่เขาได้คิดได้ทบทวนแล้วล่ะว่าเอ้ยเขาจะเสียคุณไปไม่ได้ ไพ่บอกว่าสี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยในที่นี้เขามีความคิดถึงอยากเจอคุณอยากที่จะมาสื่อสารอยากพูดคุยแต่ช่วงนี้เป็นการที่สื่อสารและพูดคุยมากกว่า นะคะคุณอาจจะมีร่วมกันหรือคุณอาจจะมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะเพราะมีไพ่ The Devil ค่ะไพ่ The Devil ในที่นี้คือความรักความสัมพันธ์คุณยังตัดกันไม่ขาด นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่อยากที่จะมาเจอคุณนะคะ แล้วก็ยังอยากยังแบบเหมือนตัดไม่ได้อะถึงจะมีคนใหม่ก็ตามก็เหมือนคนที่ยังตัดไม่ได้นะคะจากไพ่ยังมีความมั่นคงยังมีแบบ ยังอยากที่จะเป็นครอบครัว นะยังมีความห่วงและห่วงคุณอยู่เหมือนกันนะคะชาวธาตุลม ก็มีไปหมดทุกอย่างเลยทั้งคิดถึงทั้งแบบอยากเจออยากพูดคุยอยากห่วงอยากเป็นห่วงนะคะ เขาจะพยายามนะ เขาจะเป็นคนที่คิดได้แล้วเขาจะพยายามค่ะชาวธาตุลม ถ้าเมื่อไหร่ที่เขารู้ใจตัวเองเพราะมีไพ่ The Magician 3เหรียญค่ะ นะจะเป็นการสื่อสารมากกว่านะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะตกลงที่อยากจะมาเจอกันนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรราศีเมษ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะขอไพ่แนะนำให้กับคนที่คลุมเครือในความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ช่วงนี้ชาวธาตุลมก็แบบว่าครุ่นคิดเหมือนกัน พยายามดูแลตัวเองนั่นแหละชาวธาตุลมนะคือเหมือนไปใส่ใจกับตัวเองไพ่บอกว่า มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแหละ ไพ่มันเหมือนเป็นการที่การให้อภัย ชาวธาตุลมยังให้อภัยอยู่นะ มันเหมือนประมาณที่ว่า มันดลใจให้ชาวธาตุลมรู้สึกว่า เขาควรที่จะไปต่อ ถามว่าไปต่อได้ไหมไพ่บอกว่าไปต่อได้ค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเห็นไหมคะนางฟ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคอยบอกคุณว่าควรที่จะให้เขาไปต่อค่ะยังให้อภัยได้มันเป็นความสุขของชาวธาตุลมทำไปเถอะค่ะนะก็ขึ้นแล้วแต่บุคคลนะ นี่ดูแบบว่าโดยรวมนะคะ มาดูซิสำหรับคนโสดดีกว่า ของชาวธาตุลมเป็นไงบ้างคนโสดในชาวธาตุลมช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ย ขอไพ่ค่ะ คนโสดชาวธาตุลมค่ะ ช่วงนี้นะชาวธาตุลมพูดไว้เลย คนที่เข้ามาก็หวังผลประโยชน์ของคุณนะคุณจะเหนื่อยเลยล่ะนะคะคนนั้นอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะชาวธาตุลม เหมือนชาวธาตุลมยังเจ็บอยู่เลยอะ สามกระทามีการวางแผน น่าจะ สำหรับคนที่คุณเจ็บนะชาวธาตุลม กับคนที่คุณเจ็บมาก่อนอะคนคนนี้ คุณคิดว่าเขามาหวังผลประโยชน์อะคุณรู้สึกเหนื่อยกับเขาอะนะคะ สามกระทามันเคยแบบเคยที่วางแผนที่จะไปด้วยกันอะไพ่บอกว่า Wheel of Fortune เขาอยากมาเจอคุณค่ะ เขาเห็นครั้งแรกเขาก็ชอบคุณเลยนะ เขาคิดถึงคุณ ช่วงขณะหนึ่งที่เขาเงียบหายไปอ่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ คือชาวธาตุลมยังให้เป็นตัวเลือกอ่ะ คนที่เลิกลาไปนะคนที่จะกลับมาค่ะคนที่เลิกคุยไป แล้วก็กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ติดต่อคุณมาเองแหละเพราะตอนนี้ไพ่สเตรนค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าชาวธาตุลมเริ่มรักตัวเองแล้วมีความแบบ อยู่ด้วยตนเองได้แล้วโดยที่ไม่ได้แคร์ที่จะ เรียกร้อง จากไพ่นะคะคนมีเจ้าของที่จะเข้าหาคุณก็ให้ระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าจากไพ่เป็นคนที่มีเจ้าของค่ะที่เข้าหาคุณคนที่เลิกลากับคุณไปนะคะ ก็คือเหมือน ชาวธาตุลมยังไม่คิดที่จะเลือกเขา เพราะยังให้เป็นแค่ตัวเลือกเหมือนกันเพราะคุณเจ็บกับเขามาตอนแรกคุณหวังกับเขามากนะยังมองแบบเหมือนประมาณที่ว่าคุณหวังที่จะไปกับเขาได้ไกลแต่ไพ่บอกว่า รู้สึกว่าเขาเข้ามาด้วยหวังผลประโยชน์ต่างๆนะคะ ซึ่งเขาได้เงียบหายไปก็มีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณค่ะนะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์เมษกับสิงห์แล้วก็กุมค่ะ ช่วงนี้เมษจะ มีผลต่อธาตุลมมากนะคะ มาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุลมเอ่ย ขอไพ่ค่ะ เขาเห็นชาวธาตุลมนี่แหละเป็นคน มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมนะคะไพ่บอกนะเขารู้สึกว่าชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนดีอยู่เหมือนกันเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบว่า สวยหล่อดูดี ในสายตาเขานะคะไพ่เขาก็บอกว่าชาวธาตุลมก็เป็นคนที่ดูเหมือนเจ้าชู้แล้วก็เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้แต่ด้วยความที่ชาวธาตุลมดูอีโก้ค่ะไพ่บอกว่าคนคนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่จะเป็นครอบครัวให้เขาได้นะคะเขาอาจจะเป็นพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะหรืออาจจะหย่ากับภรรยา หรืออาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะไพ่เหมือนคนที่มีตำหนิค่ะ ด้วยความที่สี่เหรียญ เขาเป็นคนที่หึงขี้หึงขี้หวงชาวธาตุลมมากนะคะ มันบางครั้งอ่ะเขาก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันอยากจะพูด เพราะว่าชาวธาตุลมแบบเหมือนทำตัวหลั่นล้าทำตัวโสดทำตัวแบบไม่มีเขาเลย จากไพ่ด้วยความที่ว่า The Magician เขาก็จะสื่อสารและพูดคุย เขารู้สึกว่าเขาทั้งรักทั้งหลงอ่ะนะ เขาทั้งรักทั้งหลงชาวธาตุลมแหละแต่ด้วยความที่ว่าชาวธาตุลมไม่แคร์เขาเลย เหมือนชาวธาตุลมแบบทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆเดิมๆบางครั้งเขาก็รู้สึกแบบ จะไปต่อกับเราได้ไหมถ้าจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่า เขาก็ยังอยากที่จะคุยกับชาวธาตุลมอ่ะแต่ด้วยความที่ว่าชาวธาตุลมอ่ะกักความรู้สึกตัวเองได้เก่งมากโดยที่เขาบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าชาวธาตุลมรู้สึกยังไงกับเขานะคะเขาได้แต่รู้ว่า ชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนดีคนคนหนึ่งเขาอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละถึงได้มาเจอชาวธาตุลมนะถ้าจากไพ่เพราะมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนราศีกุม ที่เข้า มาเกี่ยวแล้วก็ราศีพฤษภค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มาดูซิ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะความรักความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นในรูปแบบไหนมีโอกาสได้คบกันไหมหรือหยุดแค่นี้ขอไพ่ค่ะ9เหรียญค่ะ ไปได้ต่อนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปได้ต่อค่ะ แต่ปัญหา คือใครสักคนหนึ่งที่มีเจ้าของอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยเหมือนประมาณที่ว่าเขาได้แต่คุ้นคิดว่าจะเอายังไงดี ไพ่ The Devil นะชาวธาตุลมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถูกต้องอ่ะ คือคุณต้องทำอะไรให้มันถูกต้องค่ะนะ The Sun ค่ะมีทางออกไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันต้องใช้เวลาหน่อย ก็คือช่วงนี้ชาวธาตุลมสื่อสารและพูดคุยได้ประคับประคองได้ค่ะ นะแต่ชาวธาตุลมพูดไว้เลยว่าต้องทำอะไรให้ถูกต้องนะชาวธาตุลมถึงจะไปต่อค่ะ เพราะว่า ชาวธาตุลมไม่โอเคแน่นะมีเกณฑ์ที่จะแบบมีปากมีเสียงหรืออาจจะทะเลาะกับเขาได้นะคะ นะชาวสอง แล้วก็ชาวธาตุลม ไพ่บอกว่าเหมือน The Magician เขาจะพยายามกับคุณจริงๆนะจะพยายามสื่อสารพยายามพูดคุยแต่ช่วงเนี้ย มันเหมือนประมาณที่ว่าชาวธาตุลมก็คิดมากคิดหนักเหมือนกันว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ต่อหรอเป็นในรูปแบบเพื่อนไปก่อนไหมเป็นพี่น้องไปก่อนไหมคือเอาง่ายค่ะช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะอีโก้นิดนึงก็คือ ถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้เป็นมากกว่า เพื่อนมากกว่าพี่น้องแต่ชาวธาตุลมยังให้เป็นระดับแค่พี่น้องและเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่แนะนำให้กับ คนโสดชาวธาตุลมค่ะ ลองไขกุญแจ ชาวธาตุลมดูนะ ก็คือเหมือน เข้าถึงยากอะชาวธาตุลมนิ่งมาก คือต้องรู้ใจจริงๆค่ะถ้าจากไพ่นะ ชาวธาตุลมลองเปิดใจดูไหมลองถามใจตัวเองดูค่ะว่าต้องการไหมหรือยังไงนะคะเพราะว่าดูเหมือนชาวธาตุลมก็ไม่คิดที่จะทำอะไรนะคะ อันนี้คือไพ่แนะนำนะมาดูการงานการเงินของชาวธาตุลมดีกว่าว่าการงานกับการเงินชาวธาตุลมช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ย มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะใครอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวธาตุลมการงานค่ะ8 ดาบ ช่วงนี้ตัวช่วยไม่ค่อยมีเลยนะ คือเหมือนต้องทำด้วยตนเองอะชาวธาตุลมนะ ยังมั่นคงค่ะ ในที่นี้ก็คือ การงานคุณยังมั่นคงอยู่ แต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อย ยัง เป็นแบบ ครอบครัวการงานของคุณแบบครอบครัว มีเจ็บบ้างมีเหนื่อยบ้าง มันอาจจะดูนิ่งๆดูนิ่งๆนะ แต่ไพ่บอกว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะเนี่ย2ถ้วยแล้วก็2เหรียญยังประคับประคองได้นะคะ งานตรงนี้คุณได้เงินเยอะ มีตัวเลือกเข้ามาจริง คือถ้าใครมี ลูกค้าแบบรับบริการก็เหมือนแบบว่ามีตัวเลือกเข้ามาจริงแต่ก็ยังไม่ได้แบบ ที่จะเข้ามา เหมือนประมาณขายของออนไลน์อะค่ะนะมาถามแต่ยังไม่เอาประมาณนี้ ก็คือต้องใช้เวลาหน่อยค่ะไพ่ Hermit นะ อาจจะเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังค่ะ ให้ทนอีกนิดนึงนะคะเพราะไพ่ The Star ก็คือไพ่ The Star ก็คือเดี๋ยวการงานของคุณจะเด่นจะสมหวังอยู่นะคะแต่ตอนนี้คือคุณกำลังคิดมากคิดมากทีเดียวว่าการงานมันจะไปรอดไหมเพราะว่ามันเหมือนการงานมันนิ่งการเงินก็จะน้อยเนาะ มาดูเรื่องของการเงินดีกว่าค่ะ การเงินของชาวธาตุลมค่ะ ขอไพ่ค่ะการเงินค่ะ3ถ้วย3เหรียญ ถ้าคุณได้ไปกู้เงินอะไรไว้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ เงินคุณจะฟูกลับมาเหมือนเดิมนะคะไพ่บอกเงินเก่าๆที่ตกค้างคุณจะได้เร็วๆนี้ค่ะนะอาจจะนิ่งช่วงนี้ปัญหาก็คือคุณ อย่าพยายามเที่ยว คือเหมือนประมาณที่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะออกไปเที่ยวนอกบ้านบ่อยถ้าดูจากไพ่ นะคะเจอเพื่อนเยอะมันก็จะหมดเงินกับเพื่อนเพื่อนนะคะไพ่บอกว่าการเงินนะเสริมมาจากคนรักค่ะไพ่บอก เงินก็จะฟูแล้วนะ คิงถือเหรียญค่ะ เงินก็จะหนาค่ะก็ให้เวลากับตัวเองนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเงินเก่าๆที่เราเคยที่จะได้หรือตกค้างก็มีเกณฑ์ที่จะได้เร็วๆนี้ค่ะนะคะการเงินมันอาจจะไม่ได้ฟูมากนะคะก็ยังคงที่ค่ะ ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนี้ด้วยนะคะอาจจะพูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ในที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ